สวัสดีครับทุกท่านก็มาพบกับผมตีนแมวอีกครั้งหนึ่งและคลิปนี้ผมขอไลค์2ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปและวันนี้เราก็จะพาไปดูชายคนหนึ่งเขานั้นติดเกาะอยู่กลางเมืองหลวงเลยครับและเขาไปติดได้ยังไงนี่มันใจกลางเมืองเลยก็ไปดูกันนะครับแล้วก็อ้าวละครับเปิดมาเราก็เจอกับพระเอกของเราเขามาติดอยู่ที่เกาะเล็กๆใจกลางเมืองกรุงโซลมันเป็นเกาะกลางเมืองที่ไม่มีใครสนใจเลยเขาไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไงเกาะนี้มันถูกล้อมรอบด้วยแม่น้ำและพระเอกของเราเนี่ยก็ว่ายน้ำไม่เป็นซะด้วยเขาก็ลองว่ายดูครับเพื่อที่จะกลับไปฝั่งแต่ว่าเขาไปไม่ได้เกือบจะจมน้ำเดสมอร์เด้งและสะพานที่พาดผ่านตรงกลางเกาะมันก็ใช้ไม่ได้ครับเสาเนี่ยมันเป็นแนวตั้งมันไม่มีที่ปีนให้หนีเลยจะทำยังไงล่ะทีนี้ติดอยู่ในเกาะกลางกรุงแท้ๆแต่ไปไหนไม่ได้เลยนั่นเป็นเพราะเมื่อวานพระเอกของเราได้กระโดดน้ำหวังจะจบชีวิตแต่ว่าโชคดันเข้าข้างพระเอกทำให้น้ำได้พัดพาพระเอกมาอยู่กลางเกาะและเขานั้นก็ไม่ตายแต่ถึงแม้พระเอกจะรอดมาได้ตัวของเขาก็ทำอะไรไม่เป็นเลยครับและตอนนี้ความคิดของพระเอกก็เริ่มเปลี่ยนแล้วเขาไม่อยากตายแต่ว่ากลับตัวก็ไม่ได้ให้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึงแต่ข้อดีที่เขามาติดเกาะคือตัวของพระเอกนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องหนี้ที่เขามีอยู่แล้วมือถือของพระเอกก็พังไปแล้วไม่มีใครหาพระเอกเจอแล้วพระเอกก็ได้หากินน้ำไปทั่วครับน้ำมันไม่สะอาดแต่เขาก็ไม่กลัวและพระเอกก็ไปเจอเห็ดครับเขาก็กินเลยกินมันดิบๆนั่นแหละอร่อยและจากนั้นพระเอกก็ได้เริ่มต้นการใช้ชีวิตแบบคนป่าเขานั้นได้ทดลองการจุดไฟโอ้จุดจุดจุดทูทูทูเฮ้ยไม่ติดไม่ติดเอาไฟแช็กจุดละกันเอ้าเอ็งมีไฟแช็กนี่และพระเอกก็นอนดูดหลีพักนะครับวันเวลาก็ผ่านไปพระเอกก็ได้ไล่เก็บขยะบนเกาะมันมีสิ่งของต่างๆที่น้ำเนี่ยพัดพาเข้ามาและบางสิ่งก็ตกลงจากสะพานครับมีน้ำยาปรับผ้านุ่มด้วยและพระเอกก็เริ่มรวบรวมครับเขาก็ไปลากเอาเรือเป็ดมาด้วยแล้วเอาหญ้าฟางมาปูเป็นเตียงนอนเขาก็มีความคิดว่าที่นี่มันดีกว่าบ้านเช่าของเขาจริงๆและจากนั้นพระเอกก็เริ่มเบื่อครับเขากินแต่เห็ดดิบมาหลายวันกูจะเป็นมาริโอแล้วนี่ไปหาอะไรอย่างอื่นกินดีกว่าแล้วจากนั้นพระเอกเขาไปจับปลาครับแต่เขาจับปลาไม่ได้จับนกก็ไม่เป็นปีนต้นไม้ก็ไม่รอดทำอะไรไม่ได้สักอย่างจบเขากลับมานั่งกินเห็ดต่อและวันหนึ่งพระเอกก็ได้ไปสระผมที่ริมแม่น้ำครับโดยใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มซึ่งมันทำให้ปลาแถวๆนั้นโดนน้ำยาปรับผ้านุ่มไปก็เมาสิครับลอยขึ้นมาโชว์เลยพระเอกก็เฮ้ยมีของกินแล้วเขาจับปลาได้แล้วคืนนั้นทำให้พระเอกมีของกินแต่ว่าตัวของปลานั้นมันก็จะมีรสน้ำยาซักผ้านิดหน่อยแต่ก็เอาเถอะเปลี่ยนบรรยากาศ อร่อยปลาน้ำยาปรับผ้านุ่มและจากนั้นพระเอกก็ได้ทิ้งปลาไว้แถวๆนั้นพอตกกลางคืนนกมันก็มากินเศษปลาครับนกตายแล้วพระเอกก็ได้กินนกย่างรสน้ำยาปรับผ้านุ่มเขาก็เริ่มปรับตัวได้แล้วครับเวลาต่อมาพระเอกก็ได้ทำการเล่นกอล์ฟโอ้โหไม่ธรรมดากีฬาคนรวยและเวลาเนี่ยก็ผ่านไปนะครับพระเอกก็ได้เจอซองบะหมี่ดำอยู่ในป่ามันเป็นแรงบันดาลใจครับพอพระเอกได้เห็นบะหมี่ดำเมนูง่ายๆที่เขาอยากกินมันมากๆเขาอยากกินมันสุดๆครับเห็นแล้วก็โอ้โหเก็บไปนอนฝันหิวเว้ยตื่นมาแล้วพระเอกก็ได้ตัดสินใจไปทำบะหมี่ดำกินนะครับเขาไปเก็บเศษใบไม้หาหญ้า แล้วก็เอาครกที่เก็บได้เนี่ยมาตำตำบดๆนะครับแล้วก็เทน้ำทำท่าเหมือนนวดแป้งด้วยมือจนมันดำเหมือนกันครับแต่มันกินไม่ได้พระเอกก็ไปกินปลาต่อและตอนกลางวันพระเอกมันก็นอนเล่นครับนกเนี่ยมันก็อึใส่เรือเป็ดดังเปาะแปะเปาะแปะพระเอกก็เฮ้ยนึกขึ้นได้รีบไปดูขี้นกครับแล้วพระเอกมันคิดได้ว่าขี้นกเนี่ยเวลามันย่อยมันย่อยไม่หมดครับมันจะเหลือเมล็ดพืชพันธุ์อยู่ทำให้พระเอกตอนนี้มันสามารถทำเกษตรกรรมได้ปลูกไร่ปลูกสวนเลยทีนี้แล้วพระเอกเขาก็ได้ทำการรวบรวมขี้นกมา1ชุดนะครับพระเอกมันก็ไปหาที่ดินครับมีตรงไหนบ้างที่มันสามารถปลูกอะไรก็ได้จนไปเจอที่กลางเกาะตรงนั้นมันมีไส้เดือนอยู่สมบูรณ์แน่ๆพระเอกก็ได้ทำการลงเม็ดครับแล้วก็เอาขี้ตัวเองทำเป็นปุ๋ยจากนั้นพระเอกก็ได้เอาชุดตัวเองมาทำหุ่นไลกาผ่านไป3เดือนพระเอกมันเป็นเจ้าของเกาะแล้วครับตอนนี้เขาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขตกปลาโดยที่ไม่ใช้น้ำยาแล้วปีนต้นไม้ได้แล้วแล้วเขาก็ขึ้นไปเอาไข่นกมาทำไข่เจียวลงกระทะพลั่วของเขาชงชาเป็นด้วยแล้วเขาก็เก็บเหงื่อตัวเองมาไว้ใส่ตอนกินข้าวอร่อยพืชของเขาก็เริ่มงอกแล้วครับตกบ่ายพระเอกก็ไปหาของหาขยะริมหาดและจู่ๆพระเอกก็หยิบขวดขึ้นมาครับข้างในมีข้อความเขียนว่า Hello สวัสดีพระเอกเขาก็นึกขึ้นได้ครับเฮ้ยเขาเคยเขียนข้อความ Hello สวัสดีไว้บนเกาะตอนนี้มีคนพบพระเอกแล้วแล้วพระเอกมาเปลี่ยนข้อความบนชายหาดครับเขียนว่าสบายดีบอแล้ววันต่อมาพระเอกก็ไปหาขวดครับเจอข้อความตอบกลับมาสบายดีแล้วคุณล่ะจากนั้นพระเอกก็ได้คุยติดต่อกับข้อความนี้เวลาก็ผ่านไปพระเอกก็ไปเช็คนะครับว่าข้าวโพดของเขามันโตหรือยังและมันกำลังจะโตพระเอกร้องไห้ดีใจมากๆและจู่ๆก็มีไรเดอร์มาส่งของครับโอ้โหไรเดอร์ข้ามน้ำข้ามทะเลมาส่งของเลยครับไรเดอร์ก็บอกดีครับมีคนสั่งอาหารให้คุณน่ะแล้วเขาก็เปิดให้ดูครับข้างในนั้นมีคนสั่งบะหมี่ดำมาให้พระเอกเอาแล้วคนที่ติดต่อกับพระเอกเขารู้ด้วยว่าตอนนี้พระเอกกำลังรอทำบะหมี่ดำอยู่ของมาส่งเนี่ยเป็นบะหมี่ดำครบทุกรสชาติเลยครับพระเอกก็เฮ้ยใจตรงกับเราเลยอะแล้วพระเอกก็คิดได้สักพักหนึ่งนะครับเขาก็ตอบกับไรเดอร์ว่าเขาไม่เอาแล้วพระเอกก็เอาบะหมี่ดำไปคืนนะครับแล้วก็ฝากข้อความกลับมาว่าตอนนี้บะหมี่ดำคือความหวังของเขาถ้าตัวของเขาได้มาง่ายๆของมันก็จะไม่มีคุณค่าและเช้าต่อมาพระเอกก็ได้ข้อความเขียนคำว่าขอโทษนะและเวลาก็ผ่านไปครับถึงช่วงเวลาเก็บเกี่ยวข้าวโพดและมันก็มีผักมากมายให้กับพระเอกนะครับพระเอกก็ได้ทำการ mix บะหมี่โดยการตำข้าวโพดครับแล้วก็ใส่น้ำจนมันกลายเป็นแป้งแล้วก็มาหั่นเป็นเส้นจากนั้นก็ลงไปในหม้อครับแล้วพระเอกก็ขุดเครื่องปรุงบะหมี่ที่เขาซุกซ่อนเอาไว้ใต้ดินเอามาใส่ลงไปโอ้โหหิวเลยแล้วเขาก็ทำได้แล้วนะครับทำบะหมี่ดำโดยมือของเขาเองพอพระเอกกินเขาก็ดีใจจนน้ำตาไหลเลยครับนี่คือรสชาติแห่งการรอคอยและความพยายามมันดีมากๆพระเอกดีใจมากๆจากที่เขาคิดว่าตัวเองไม่มีค่ามาตลอดตอนนี้เขาทำอะไรได้สักอย่างหนึ่งแล้วพระเอกสามารถอยู่ได้ด้วยตัวของเขาเองตัดกลับมาที่คนส่งข้อความครับเธอคือนางเอกนางเอกเนี่ยได้ถ่ายภาพพระเอกเอาไว้เธอนั้นจับตาดูพระเอกมาตลอดนางเอกของเราเนี่ยแต่ก่อนอยู่แต่ในบ้านครับตลอดระยะเวลา3ปีเธอเก็บตัวอยู่แต่ในห้องทุกที่มีแต่ขยะและนางเอกก็ทำทุกอย่างตามเวลาตื่นมา8โมงกินข้าวโดยควบคุมแคลอรี่ไว้ที่172แคลอรี่กินเสร็จก็ไปเดินใส่กำแพงครับ 3,900 9โมงเปิดคอมเที่ยงรอแม่ออกจากบ้านแล้วก็ออกไปข้างนอกเธอก็จะออกไปนอกห้องเพื่อไปขี้กลางวันกินอาหารจำกัดแคลอยู่ที่525แคลอรี่เดินใส่กำแพงอีก 6,900 กลับมาเล่นคอมต่อ3ทุ่มนอน ทุกคืนนางเอกก็จะทำแบบนี้ครับเธอนอนอยู่ในตู้นอนบนเตียงแผ่นกันกระแทกบางครั้งแม่เธอก็จะถามว่าวันนี้จะกินอะไรลูกนางเอกก็จะไม่ตอบครับเธอจะพิมพ์มือถือ SMS ไปให้แม่สมัยนั้นมันไม่มีแชทเฟซนะแล้วแม่ก็จะทำกับข้าวไปให้นางเอกทำตั้งเยอะดูดิมันกินแค่สาหร่ายกับข้าวและนางเอกเนี่ยก็ชอบส่องกล้องโดยเลนส์ซูมนะครับมันทำให้นางเอกแอบดูโลกกว้างได้ทั้งที่เธอนั้นอยู่ในห้องของตัวเองและนางเอกก็จะออกมาส่องกล้องนานๆทีนะครับและวันนี้ก็เป็นวันที่เธอออกมาเล่นกล้องจู่ๆนางเอกก็ไปเจอเข้ากับพระเอกครับพระเอกเนี่ยกำลังทำให้ตัวเองเดสมอร์เด้งนางเอกตกใจมากคืนนั้นเป็นครั้งแรกเลยที่นางเอกนอนไม่หลับแล้วเธอนั้นก็ลองส่องกล้องดูอีกรอบหนึ่งพระเอกยังไม่ตายครับและนางเอกก็เริ่มติดตามชีวิตของพระเอกเห็นพระเอกดึงเรือเห็นพระเอกเขียนทรายและเห็นพระเอกกำลังสนุกกับขี้นกทั้งวันเนี่ยนั่งดูดถุงบะหมี่ดำและจู่ๆนางเอกก็อยากติดต่อกับพระเอกครับเธอก็เริ่มมีกำลังใจเขียนข้อความและเธอก็ได้แอบออกจากบ้านไปตอนกลางคืนระหว่างที่พ่อกับแม่ของเธอนั้นนอนนางเอกก็ออกไปด้านนอกครับเพื่อไปปาขวดที่เขียนข้อความให้พระเอกและรอจน3เดือนจนพระเอกนั้นได้เห็นข้อความและมันทำให้ทั้งคู่ได้คุยกันนางเอกรู้สึกมีความสุขมากๆที่พระเอกตอบข้อความของเธอนางเอกก็ยิ้มโดยไม่รู้ตัวครับและนางเอกก็แอบออกจากบ้านไปตอนกลางคืนเขียนข้อความนางเอกก็ได้ใช้เวลาอยู่ข้างนอกมากขึ้นนะครับแล้วเธอก็ได้เห็นความสวยงามของชีวิตจากนั้นนางเอกก็รู้ว่าพระเอกนั้นอยากกินบะหมี่ดำเธอจึงโทรหาไรเดอร์ให้ไปส่งให้หน่อยแต่นางเอกก็โดนปฏิเสธครับไรเดอร์ก็กลับมาส่งข้อความต่อนะครับบะหมี่ดำคือความหวังของผมถ้ามันได้มาง่ายๆมันจะไม่มีคุณค่านางเอกเนี่ยก็ดูเซ็งๆนะครับแต่ว่านางเอกก็เพิ่งได้ยินคำว่าความหวังทำให้นางเอกนั้นเริ่มเปิดประตูมาคุยกับแม่ของเธอเธอบอกกับแม่ว่าแม่หาข้าวโพดมาปลูกหน่อยอยากปลูกจากนั้นนางเอกก็เริ่มปลูกข้าวโพดครับแต่ข้าวโพดของพระเอกเนี่ยมันโตก่อนแล้วนางเอกก็ได้ดูพระเอกกินบะหมี่ดำเธอก็ร้องไห้เหมือนกันนางเอกก็ได้ไปจับที่รูปคืนนั้นนางเอกไม่ได้นอนในตู้แล้วแต่นางเอกใช้ความกล้าของเธอออกมานอนนอกตู้แทนนางเอกเริ่มเปิดใจมากขึ้นครับวันนั้นพระเอกก็เขียนข้อความกลับไปถามว่า Who are you คุณเป็นใครพระเอกอยากจะรู้จักกับนางเอกแล้วนางเอกเธอกลัวมากครับเธออยู่คนเดียวมาตลอดนางเอกก็ไม่ตอบเลยครับช็อกวันต่อมาพระเอกก็ไปหาจดหมายทั่วเกาะเลยครับแต่ว่าไม่เจอพระเอกก็ถามกลับไปว่าทำไมอะ why นางเอกเนี่ยก็ได้ปิดกล้องไปครับจู่ๆตกดึกพายุก็ดันเข้าซะอย่างนั้นพระเอกโดนถล่มเลยครับส่วนของพระเอกเนี่ยก็โดนพายุถล่มน้ำพัดขึ้นมาทำลายสวนหมดครับแถมน้ำก็ยังพัดพาน้องเป็ดไปด้วยน้องน้องไปแล้วพระเอกไม่มีเตียงแล้วครับเช้าต่อมานางเอกก็มาดูพระเอกนั่งนิ่งเลยครับเขาไม่เหลืออะไรเลยนางเอกเศร้ามากๆและจู่ๆพระเอกก็เจอคนเก็บขยะมาเห็นพระเอกครับเจ้าหน้าที่เก็บขยะก็มาไล่พระเอกออกจากเกาะพระเอกโดนจับได้แล้วเขาก็ร้องไห้ครับเจ้าหน้าที่บังคับให้พระเอกใส่เสื้อผ้าดีๆตอนนี้พระเอกสิ้นหวังมากๆแล้วก็โดนอุ้มไปนางเอกก็คิดอย่างเดียวว่าเขาจะต้องไปช่วยพระเอกตอนนี้นางเอกไร้ความกลัวแล้วครับเธอรีบเปิดประตูแล้ววิ่งออกไปหาพระเอกตอนนี้เธอมีความกล้าออกจากบ้านเหมือนกับเธอเป็นอิสระด่างของพระเอกก็ถูกเจ้าหน้าที่พาตัวมาไว้ริมถนนบนเกาะเนี่ยเขาคือราชาแต่ตอนนี้เขาเป็นได้แค่ชายไร้บ้านแล้วพระเอกก็มองดูไปที่ตึกสูงๆที่เขาอยากจะไปฆ่าตัวเดสมาเด้งอีกครั้งเขาจะไปจบชีวิตครับจากนั้นพระเอกก็ได้เรียกรถเมล์และพระเอกก็หยิบบัตรกดเงินสดของตัวเองมาใช้ครับไม่ได้ใช้หลายปีเลยเอามาแตะอ้าวเฮ้ยติดเฉยทำให้พระเอกนั้นดีใจม มากๆและกำลังจะนั่งรถไปเดสมอร์เด้งนางเอกก็วิ่งไปหาพระเอกครับวิ่งตามหาไปเรื่อยๆก็ใกล้แล้วครับแล้วนางเอกก็ได้ยินชาวบ้านบอกว่า
เมื่อกี้เห็นชายโทรมๆเดินเท่มากเลยขึ้นรถเมล์ไปโทรมอยู่คนเดียวเลยทั้งรถ
นางเอกก็ได้รีบวิ่งตามรถเมล์ไปไม่หยุดครับนางเอกก็วิ่งตามไม่ทันครับเธอร้องไห้เพราะว่านางเอกเหมือนจะช่วยพระเอกไม่ได้แล้ว แล้วนางเอกก็กำลังจะเดินกลับบ้านอย่างหมดหวังจู่ๆก็มีประกาศให้รถเมล์หยุดครับเพราะว่ามันมีการปิดถนนทำให้นางเอกวิ่งไปหาพระเอกทันครับและเธอก็รีบวิ่งขึ้นรถไปและไปคุยกับพระเอกนางเอกก็พูดเป็นภาษาอังกฤษว่า
Who are you? Hello? How are you?
พระเอกก็จำได้ทันทีครับและทั้งคู่ก็ยิ้มใส่กันแล้วหนังก็จบลงเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับหนังเรื่องนี้ถือว่าดีมากๆเลยหากใครชอบกดติดตามช่องกาวฮับด้วยนะครับขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปสวัสดีครับ